สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่างศิลาจังหวัดชลบุรีนะครับริมถนนอ่างศิลาบางแสนจะมาแนะนำร้านอาหารทะเลซีฟู้ดที่สดและใหญ่โดยเฉพาะปูม้าปูไข่หอยแครงหอยนางรมนะครับที่นี่จะคัดไซส์ใหญ่ๆเอามาขายเลยแล้วก็เมนูอาหารทะเลซีฟู้ดอีกมากมายครับนี่คือร้านต้นกินปูร้านนี้อยากจะบอกว่าเรามา2รอบแล้วนะครับคุณภาพแน่นๆทุกครั้งเลยเมื่อก่อนนี้เขาใช้ชื่อว่าร้าน Eat Crab กินปู2ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นร้านต้นกินปูชื่อใหม่แต่ร้านเดิมนะครับสามารถจอดรถหน้าร้านได้หรือว่าเลยไปตรงปากซอย13นะครับเลยหน้าร้านไปประมาณ50 เมตรก็จะมีที่จอดรถแบบเสียค่าบริการ20 บาทนะครับตัวร้านสวยมากนะครับจะเป็นไม้ไม้วินเทจวินเทจหน่อยบรรยากาศติดริมทะเลมีลมพัดเย็นๆตลอดเวลานะครับที่นั่งมีทั้งโซนด้านนอกที่เป็น outdoor แล้วก็ด้านในห้องแอร์รวมถึงชั้น2ก็มีนะครับรับประทานอาหารพร้อมกับชมวิวทะเลอ่างศิลานะครับเป็นร้านที่เหมาะกับทุกๆคนเลยเมนูของที่นี่ก็จะต้องมากินปูครับถ้ามาแล้วไม่กินปูถือว่ามาไม่ถึงนะครับมีทั้งปูม้าและปูไข่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของความสดความหวานเนื้อแน่นและตัวใหญ่สามารถเอามาทำได้หลายเมนูนะครับถ้า basic basic เลยก็คือปูนึ่งอย่างปูม้าที่นี่ก็จะมีไซส์ประมาณ3ตัวโลนะครับราคากิโลละ950 บาทเขาจะใช้ปูเป็นเอาไปนึ่งจากนั้นก็มาแกะให้พร้อมรับประทานปูม้าเนี่ยถ้าสดๆมันจะแกะง่ายแบบนี้เลยนะครับบางทีเวลาเรากินปูม้าปัญหาก็คือมันแกะไม่เป็นครับปูม้ามาดีๆถ้าแกะไม่เป็นคือเละหมดแล้วครับแล้วก็กลายเป็นเนื้อไม่อร่อยไปเลยแต่ดูเขาแกะเนี่ยมันง่ายเหลือเกินคุณผู้ชายทั้งหลายดูไว้นะครับวิธีแกะปูออกมาก็จะได้เนื้อกรรเชียงปูแบบเต็มๆกล้ามแน่นๆนะครับลองกินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนจะได้รสชาติความหวานที่เป็นธรรมชาติของเนื้อปูแล้วก็ถ้ายิ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาที่รสเด็ดเข้มข้นทั้งพริกกระเทียมมะนาวก็คือจะสุดยอดมากๆครับเมนูต่อมาจะเป็นปูไข่นึ่งนมสดจานนี้ 1,300 บาทนะครับปูไข่ที่นี่จะคัดไซส์ประมาณ 2-3 ตัวโลการันตีไข่แน่นไข่เยิ้มทุกตัวครับแล้วก็มีทุกวันสำหรับปูเป็นๆแบบนี้ได้ปูมาแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการกับปูอย่างว่องไวเรียงใส่ซึ้งแบบนี้แล้วก็ราดด้วยนมสดเข้าไปครับซึ่งก็จะเพิ่มความหอมมันให้กับเนื้อปูมากๆเลยหรือถ้าใครอยากกินแบบ original ก็บอกเขาไปว่านึ่งแบบธรรมดาไม่ใส่นมเขาก็มีครับออกมาหน้าตาน่ากินแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ปูจะไข่แน่นมากครับแล้วก็อร่อยที่สุดมีทั้งความหวานความมันที่ลงตัวแล้วก็กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของปูส่วนก้ามเขาก็จะมีที่แกะมาให้นะครับบีบไปอย่างนี้แล้วก็จะได้กินเนื้อก้ามปูแน่นๆหรือถ้าใครอยากกินกุ้งแม่น้ำไซส์ยักษ์ที่นี่เขาก็มีนะครับไซส์ประมาณ3ตัวโลแบบนี้ราคากิโลกรัมละ 1,300 บาทกุ้งเขาก็จะตัวใหญ่มันเยิ้มทุกตัวครับถ้ามา3คนสั่งกุ้งคนละตัวเนี่ยตกตัวละ400กว่าบาทเองครับซึ่งถือว่าราคาไม่แพงเลยครับแล้วก็ทั้งเนื้อกุ้งเด้งๆและมันกุ้งแบบนี้นะครับจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกินเลยก็ได้หรือว่าจะกินแบบสไตล์เราก็จะชอบราดบนข้าวแบบนี้แล้วก็เทมันกุ้งราดลงไปนะครับนี่ก็จะเป็นมันจากตัวมันเองล้วนๆเลยแหละครับคิดดูว่ามันจะฟินขนาดไหนนะครับเมนูต่อมาเป็นหอยนางรมยักษ์ครับเดินทางมาจากสุราษฎร์ธานีเลยซึ่งหอยนางรมสุราษฎร์เนี่ยก็เป็นหอยนางรมที่ขึ้นชื่อว่าตัวใหญ่เนื้อแน่นและรสชาติหวานมันซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากหอยนางรมในแหล่งอื่นๆนะครับจานนี้ตัวละ100 บาท5ตัว500 บาทหอยแครงจัมโบ้ก็มีนะครับบอกไปแล้วว่าร้านนี้เขาคัดมาแต่ของใหญ่หอยแครง1โล 350 ตัวใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือเลยนะครับดูดิครับหอยแครง6ตัวโลเนี่ยเคยเห็นกันไหมครับหอยตัวใหญ่แบบนี้แต่เขาใช้เวลาลวกแค่แป๊บเดียวเองประมาณไม่เกิน10วินาทีก็จะได้กินแล้วเสร็จแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นทันทีแล้วก็แกะมาให้นะครับเนื้อมันจะสดฉ่ำมีสีแดงนิดๆแต่เดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันว่าเนื้อจะเหนียวหรือเปล่าครับต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหดูเนื้อมันเนี่ยครับเต็มช้อนเลยเลยครับส่วนรสชาตินั้นไม่เหนียวไม่คาวเนื้อหวานนุ่มหนึบอร่อยมากแนะนำเลยสำหรับหอยแครงที่นี่ครับนอกจากนี้ก็จะมีเมนูอาหารทะเลพื้นบ้านอื่นๆที่มาชลบุรีแล้วต้องสั่งนะครับอย่างแกงส้มแกงส้มชลบุรีกับแกงส้มภาคกลางเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะของแถบนี้จะใส่ใบมะกรูดนะครับแล้วก็รสชาติจัดกว่าทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ดน้ำแกงส้มเข้มข้นแล้วก็ใส่ของทะเลที่มีนะครับที่นี่ก็จะใส่เนื้อปูก้อนแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีไข่ปลาริวกิวด้วยนะครับแล้วก็จะใส่เป็นผักกระเฉดกับชะอมชุบไข่ทอดนะครับอร่อยดีอุ่นร้อนๆตลอดเวลาหม้อนี้490 บาทมีทอดมันกุ้งที่ใช้เนื้อกุ้งตีจนเหนียวแล้วก็ทอดกรอบๆกินกับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ7ชิ้น220 บาทแล้วก็มีปลาเก๋า3รสครับราคาตามน้ำหนักกิโลละ650 บาทตัวนี้1กิโลกับอีก2ขีดราคา780ครับตัวใหญ่เลยแหละครับปลาเก๋าทอดแล้วก็ราดพริก3รสที่เปรี้ยวหวานเผ็ดครบเครื่องแล้วก็จะมีเนื้อปูก้อนผัดพริกไทยดำราคา350 บาทนะครับผัดพริกไทยดำที่นี่จะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นมันจะฉ่ำๆหน่อยแล้วก็จะมีความเผ็ดจากพริกขี้หนูกับพริกไทยดำที่ผสมกันในปริมาณที่เกือบเท่าๆกันเลยเลยครับรสชาติถึงเครื่องสุดๆแล้วก็จานนี้เป็นยำปลากุแลครับ200 บาทอันนี้อร่อยนะเนื้อปลากุแลสดๆยำแบบชาวบ้านชาวเรือที่เขากินกันนะครับปลากุแลก็เป็นปลาที่ยำสดๆได้เลยเนื้อจะหวานมันรสชาติอร่อยจัดจ้านสุดท้ายก็จะเป็นหมึกผัดน้ำดำนะครับ280 บาทหมึกสดมากแล้วก็จะมีน้ำดำธรรมชาติจากดีหมึกรสชาติ original มากๆเลยครับมีความเค็มหวานพอดีพอดีเนื้อหมึกกรอบเด้งใครที่มาบางแสนอ่างศิลาก็ห้ามพลาดเลยนะครับร้านอาหารทะเลที่สดใหญ่จริงใจและตรงปกต้องมาที่นี่เลยนะครับร้านต้นกินปูเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ